สวัสดีครับผมจะมาร้องเพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกันครับ ฮักกันมาที่โดนแล้วบ่มีวี่แวว เปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังไดสั่งมาเป็นลายต่างสิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างบ่สั่นว่า หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาก็สิว่าเฮาไปกันบ่ได้อี ฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่เฮา ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน โอ้ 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 ไส ว่า สิใช้หนี้กัน